ครับผมปรบมือให้กับน้องๆแดนเซอร์ด้วยจ้ะ เออ บัดกูเดาเกือบตายกูก็บ่ได้ก็เขาเนาะ แม่ เอาคือได้แต่แดนเซอร์นักห้องคือบ่ได้ บ่ต้องย่างมากข่อยย่างไปหาเอง ไม่เป็นไร แม่เดี๋ยวงั้นค่อยโอนให้หนูทีหลัง อ๋อขอบคุณครับแม่ครับโอ้75แล้วแต่ยังแข็งแรงอยู่เลย ถือว่าเมื่อกี้ที่มึงพูดกูไม่ได้ยินนะ สนุกไหมจ๊ะ พี่น้องชาวรังสิตขอเสียงหน่อยเร็ว เฮ้ยพอหอมปากหอมคอในวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณน้องๆพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมแม่ๆนะครับทุกๆคนนะครับผมที่มาหากันในวันนี้นะครับที่ศูนย์การค้า นะครับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับกับงานดีๆของเราในวันนี้เนาะนะครับ เขาบอกว่าช็อปกันฟินกินกันข้ามปีกับอาโหร่ยย Fun Fair Festival นะครับผมวันนี้เรายกร้านค้าของอร่อยอร่อยนะครับผมร้านคนดังนะครับเยอะแยะไปหมดเลยนะครับมาอยู่ที่ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแห่งนี้นะครับผมก็ มาช็อปของกินอร่อยๆกันแล้วเอาไปฝากคนที่บ้านได้ด้วยนะครับผมนี่ไม่ว่าจะเป็นร้านพี่แว่นก๋วยเตี๋ยว สุดหล่อของเรานะครับผมแล้วก็ของแม่สุนี่ครับบ้านแม่สุตรงนี้นะครับก็จะมีผัดหมี่ก็จะมีน้ำปลาร้าก็จะมีน้ำพริกนะครับ แล้วก็นู่นโกปาโก้นะครับของพี่โก้นะครับผมแล้วก็นู่นไปอีกก็จะมีผัดไทยมีโอมีเยอะ เยอะเยอะเลยของกินก็มีของหวานก็ของคาวก็มีของหวานก็มี หวานก็ไม่หวานธรรมดานะหวานเตี้ย <laughs> เห็นลูกไอ้เต๊ะตะกุนต่อมันพูดแล้วน่ารักดี นะครับผมก็ความสนุกสนานก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายๆนะครับผมวันนี้ขอบคุณจากหัวใจนะขอบคุณทุกๆคนปรบมือให้กับตัวเองหน่อยได้ไหม ก่อนที่จะจากลากันไปฮะ